ความเชื่อของเราอ่ะมันถูกรับมาง่งายๆแล้วมันจะส่งผลอะไรในชีวิตเราบ้างเขาเรียกว่าเป็นทฤษฎีโต๊ะ3ขานะคะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยเวลาจะรับเชื่อบางทีเจอเหตุการณ์บางอย่างที่สนับสนุนความเชื่อเนี้ยแค่3ครั้งเราก็เชื่อแล้เช่นอย่งสมมติว่าวันนี้คนคนนึงบอกว่าฉันไม่เก่งเลขเกิดจากอะไรเกิดจากขาที่หโต๊ะที่หคือขาที่หคือหลักฐานแรกอาจจะเกิดจากในบ้านพ่อบอกว่าโอ้ ตระก,กูลเรานี่ไม่ได้เกิดมาเพื่อเลขเลยอยู่ในยีนเลยลูกอยู่ในยีนนึกออกไหมเด็กเริ่มได้ยินขาที่สองตอนป .2 ออทำเลขครูบอกหมดเวลาเอา้าฉันยังคิดไม่เสร็จแลยเอาทำไมเพื่อนเสร็จแล้ววะเห็นเพื่อนไปส่งหมดเลยเอ,เอ้าเอะเอะหรืออยู่ในยีนถูกไหมพออยู่สักป .6 ตกวิชาเลขอีกเรียบร้อยชัดชัดแล้วฉันเป็นคนไม่เก่งเลขแล้วพอวันที่ความเชื่อมันพลิกเป็นความจริงที่เหลือคือจบ พอได้ยินเลขปุ๊บหูดับใครพูดเรื่องเลขตาลอยนะฮะพอจะทําธุรกิจก็ทําไม่ได้หรือจะทําก็ไม่คุยเรื่องเลขเลยและถูกโกงนึกไหให้เคลียร์เรื่องภาษีจะต้องมานั่งคุยเรื่องการจัดการการเงินวางแผนการเงินพอได้ยินตัวเลขตาลอยชีวิตก็พังไปเรื่อยๆพังไปเรื่อย นี่คือสาเหตุของการที่ว่าเราแต่ละคนไม่รู้เลยว่าเราไปรับความเชื่อเหล่านี้มาไว้ในมิติชีวิตต่างๆของเราอะไรบ้างบางคนน่ะอาจจะประสบความสำเร็จด้านการงานเพราะว่าเขาอาจจะโตมาในบ้านที่เห็นกันอ้ประสบความสําเร็จด้านการงานเยอะเขาอาจจะไปรับความเชื่อมาจากครูที่โรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ทําไมชีวิตความรักเขาพังเพราะดันไปรับความเชื่อมาจาก การเลี้ยงดูหรือสิ่งแวดล้อมที่ทําให้เชื่อว่าความรักไม่มีอยู่จริงอย่างนี้เป็นต้นมิติชีวิตเรามีตั้งหลายมิติทั้งการเงินการงานความรักเพื่อนฝูงมิตรภาพใช่ไหมคะสุขภาพร่างกายและอื่นๆอีกมากมายเรามีมิติเหล่านี้แล้วเราแน่ใจได้ไหมว่าทุกวันนี้เราใช้ชีวิตบนความเชื่อหรือความจริงครูเองก็เคยมีมิติการเงินที่ล็อกไว้เรื่องการเงินว่าประสบความสําเร็จคือมีเงินหนึ่งล้าน ทางทางที่ในความเป็นจริงแล้วอะเรามีศักยภาพในการสร้างได้มากกว่านั้นอีกมากมายแต่มันมีตัวล็อกไว้เกิดจากวัยเด็กของครูที่ได้ยินซ้ำๆว่าบัานเราเป็นฐานะปานกลางนะโอชาตินี้แม่จะได้จับเงินล้านกับเขาไหมบัานเราลงทุนไม่ได้นะพ่อเราเคยลงทุนแล้วเจ๊งนะสิ่งเหล่านี้มันประกอบมาในหัวของครูจนทําให้กลายเป็นความจริงว่าเงินทองหายยาก เราเคยได้ยินไหมใช้เงินประหยัดประหยัดนะเงินทองมันหาย,ยากมันไม่ได้ง,งอกมาจากต้นไม้นะนั่นคือความเชื่อทั้งหมดเลยอะแล้วทําไมคนอื่นเขาหากันง่ายอะเขาต่างอะไรจากเราอะ <_ S 1> เขาเก่งกว่าเราเหรอไม่เลยคนที่เขาประสบความสาเร็จวอร์เรนบัฟเฟตต์เรียนได้2ก,กว่าเองไม่ถึง3ถูกว่าฉะนั้นอนะสิ่งที่มันเป็นตัวกําหนดชีวิตของเรามันคือตัวกําหนดความเชื่อตัวนี้หน้าที่ของเราคือเราจะต้องมาเปลี่ยนไอ้หลักฐานไอ้ขาโต๊ะทั้ง3ขาโตะเนี้ยให้มันเป็นสิ่งที่ซัพพอร์ตความเชื่อที่ดี ในเมื่อความจริงมันเปลี่ยนไม่ได้ความเชื่อเปลี่ยนได้แล้วทําไมเราจะไม่เลือกเปลี่ยนความเชื่อที่เป็นความเชื่อที่ซับพอร์ตชีวิตเราล่ะถือว่าพอวันที่ครูเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับความรักความรักครูก็ดีขึ้นมาเลยจากในอดีตครูมีความเชื่อว่าความรักคือหอยแตกแล้วถ้าความเชื่อของเราอ่ะมันเชื่อมาเป็นสิบยี่สิบปีตั้งแต่เกิดทั้งเห็นทั้งอะไรต่างๆมันจะเปลี่ยนได้ภายในแบบไม่กี่วันไม่กี่เดือนได้ครูคงจะบอกไม่ได้ว่ามันเปลี่ยนได้ในทันทีอันนี้คงไม่จริง แต่เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้แน่นอนพลังของความตั้งใจมีพลังมากกว่าความไม่ตั้งใจเสมอแล้วเคยดิ้นไหมธรรมะย่อมชนะอาธรรมมันจริงยังไงร,รู้ไหมเวลาสังเกตตัวเองไหมเวลาที่เราทําอะไรที่มันไม่ดีเราจะมีความรู้สึกผิดและเราจะไม่ชอบตัวเองนั่นแปลว่าจิตเราอะ่ะมันพยายามเบรกให้เราแล้วด้วยนะแต่ถ้าเราทําอะไรที่ดีจิตมันจะโอ้ปิติยินดีเห็นไ,ไหมคะแล้วลองคิดดูสิในอดีตที่เราเชื่อผิดผิดมาจิตเรามันช่วยเบรกเราอยู่ระดับหนึ่งแล้วแต่อันนั้นมันคือเรารับมาแบบ ั้งเผลอะรับมันแบบไม่ได้ตั้งใจแล้ววันนี้ถ้าเราตั้งใจละ่ะตั้งใจที่จะเปลี่ยนนะอย่างตัวครูเนี่ยครูใช้เวลาประมาณ30ปีเลยนะกับการที่มีความเชื่อเรื่องความรักที่ไม่เวิร์กแต่ครูตั้งใจในการที่จะมองความรักในมุมมองใหม่เลือกที่จะเปลี่ยนความเชื่อที่มันซับพอร์ตชีวิตของเราซับพอร์ตเป้าหมายของเราครูใช้เวลาแค่ประมาณปีเดียวเองครูได้ผลลัพธ์ของชีวิตที่คุ้มค่ามากครูจะไม่บอกหรอกว่าเรื่องบางเรื่องอะโอ้ยเปลี่ยนวันนี้ได้ไม่ได้ แต่ถ้าคุณทําอย่างสม่ำเสมอลองนึกถึงสภาพคนแบบว่วยายน้ําว่ายไปงั้นกับคนที่ตั้งใจว่ายน้ําและมีเป้าหมายอย่างชัดเจนและมีสกิลท่าว่ายที่ถูกต้องใครจะไปได้เร็วกันก็มาดิก็มาดีครับความเชื่อเก่ามาดีครับเอ,อแล้วสิ่งที่เจ๋งคือในคลาสนี้คลาส Find Your Hidden Block Unlock Your Success คือเราจะมาหาไอตัวบล็อกเนี่ยที่มันซ่อนในตัวเราอยู่แล้วเราจะได้ไปรู้ในทุกมิติเลยว่า แต่ละมิติเรามีอะไรบล็อกบ,าง,บางเช่นอย่างสมมติลดความอ้วนลดไม่ได้สักทีคุณอาจจะมีความเชื่อลึกๆว่าฉันเป็นคนอ้วนง่ายฉันแค่หายใจก็อ้วนแล้วการที่คุณพูดซ้ำๆแบบนี้คุณจะทำให้ร่างกายของคุณรับคำสั่งแบบซื่อสัตย์มากให้คุณเป็นคนที่มีระบบการย่อยที่ที่แย่อย่างนี้เป็นต้นนะคะัพน,นพอเวลาที่เราเชื่อแบบนี้ปุ๊บเราก็จะกินอะไรก็ได้แหละมันก็ย่อยไม่ได้อยู่ดีงั้นเลือกกินของแย่ๆไปเลย ก็เลยยิ่งทาให้เราอ้วนเป็นวงจรอุบาทเข้าไปกันใหญ่ทุกอย่างเลยการงานเฮ้ยทำไมเราโตได้แค่นี้การเงินทําไมเราเป็นหนี้ตลอดเวลาเออเราไปเจออะไรมาสิ่งแวดล้อมสิ่งต่างๆสื่อต่างๆที่เรารับมาเราจะต้องเอาของพวกนี้เคลียร์ออกให้หมดแล้วใส่สิ่งที่มันใช่สําหรับชีวิตเราเข้าไปสิ่งที่มันไม่ทําให้ชีวิตเราหรือคนอื่นเดือดร้อนน่ะแต,แต่ทำให้เราเติบโตกลับเข้าไปในคลาสนี้ ครูก็เลยเน้นในเรื่องของการทํางานกับความเชื่ออย่างเดียวนักเรียนเก่าที่เคยเรียนมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมาทําในมิติอื่นๆเพราะเวลาที่เรียนกับครูเราก็จะเรียนหนึ่งครั้งก็ทํา1มิติทํหนึ่งเรื่องอย่างนี้ใช่ไหมคะคลาสนี้จะเน้นการปฏิบัติเรื่องของการหาหาสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในตัวเรานะคะครูจะมีชุดคําถามที่ทําให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยเรื่องนี้เรามีลิมิตเฮ้ยเราเพิ่งรู้ว่าเรามีลิมิตเรื่องนี้อย่างงี้ค่ะแล้วเราก็จะแทนมันไปด้วยความเชื่อใหม่แล้วก็หลัก ในการที่จะทําให้เราสร้างความเชื่อใหม่ได้อย่างยาวนานและต่อเนื่องจนกว่าจะเปลี่ยนได้บางคนไม่จําเป็นจะต้องถึงปีนะบางคนนะ่ะอย่างเขาเชื่อว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนเนะี่ยเขาใช้เวลาในการเปลี่ยนความเชื่อเนะี้ยสเดือนก็หายร้อนขนาดที่ต้องพบแพทย์ต้องกินยาก็สามารถเปลี่ยนได้เออฉะนั้นนะคะครูเลยอยากให้ทุกคนมาเจอกันในคลาสนี้